สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับก้อยอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็วันนี้ก้อยเชิญแขกรับเชิญสุดพิเศษเข้ามาร่วมรายการด้วย ขอต้อนรับคุณมิ้นค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณมิ้นคะวันนี้เราสองคนจะมาตอบคำถามท่านผู้ชมทางบ้าน ว่าตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมมีแคมเปญละ มีกลุ่มโฆษณาละ
ค่ะ
แต่ว่าอยากที่ทำให้โฆษณาของตัวเองเนี่ยขึ้นด้านบนของ Google
ค่ะ
นะคะ ตรงนี้คุณมิ้นมีคำแนะนำยังไงบ้างดีคะ
อืมได้เลยค่ะยินดีมากนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้หลังจากเรามีกลุ่มโฆษณาแล้วเนาะเราก็จะมีในส่วนของคำหลักแล้วนะคะคำหลักก็คือเราก็ต้องเสนอราคาเข้าไป
ถูกต้อง ใช
นะคะเพื่อ่ที่จะได้มีสิทธิ์ในการประมูลโฆษณาในคำหลักนั้นๆ
อืม
จริงๆประเด็นที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือสิ่งที่เรียกว่าคะแนนคุณภาพ
อื
นี่ควรจะพิจารณาเหมือนกันนะคะ
ม ค่ะโอ้ได้ยินบ่อยมากคะแนนคุณภาพ จริงๆแล้วมันคืออะไรนะคะคุณมิ้น
คะแนนคุณภาพนะคะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการให้ผู้ใช้
อืม
Google นะคะได้เจอโฆษณาได้ตรงกับสิ่งที่เขาค้นหาก็เลยมีการกำหนดข้อ
ค่ะ อื ม
กำหนดตรงนี้ขึ้นมานะคะ
อืม แล้วมันจะดียังไงกับสมมติก้อยมีโฆษณาแล้วคะแนนคุณภาพก้อยดี
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มันจะดียังไงนะคะ
ข้อดีนะคะก็คือสมมุติว่าถ้าเรามีคู่แข่งนะคะที่เสนอราคาเท่ากับเราสมมุติไว้ว่า10บาทนะคะแล้วคะแนนคุณภาพเนี่ยเราดีกว่าเขา
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
หมายความว่าเรามีโอกาสที่โฆษณาเราจะแสดงอันดับ1เลยดีกว่าเขานะคะรวมถึงค่าใช้จ่ายที่ถูกลงด้วยเพราะฉะนั้นก็คือจำเป็นมากๆนะคะ
อืม อ๋อค่ะ แล้วอย่างงี้ก้อยจริงๆควรจะมีคะแนนคุณภาพประมาณเท่าไหร่นะคะคุณมิ้นแล้วระบบคิดยังไงเหรอคะในส่วนของคะแนนคุณภาพ
อืมค่ะคะแนนคุณภาพนะคะเริ่มต้นเลยเนี่ยเขาจะเริ่มที่6คะแนนก่อน
อืม 6คะแนนเนอะ
นะคะซึ่งจะคิดมาจาก3ปัจจัยนะคะปัจจัยแรกคือสิ่งที่เรียกว่าอัตราการคลิกผ่านนะคะพอทำโฆษณาไปสักพักแล้วระบบจะมีสถิติว่าผลตอบรับเป็นยังไงคนคลิกมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
ข้อที่2เนี่ยก็คือความเกี่ยวข้องของโฆษณาความเกี่ยวข้องของโฆษณาก็คือว่าในคำโฆษณาของเรากับคำหลักแล้วก็ตัวหน้าเนื้อหาในหน้าเว็บไซต์ของเราเนี่ย
ค่ะ อืม
มันเกี่ยวข้องกันมากน้อยแค่ไหน นะคะส่วนข้อสุดท้ายเนี่ยข้อที่ 3เนี่ยเรียกว่าประสบการณ์หน้า
อืม ค่ะ
landing page นะคะตรงนี้ก็คือว่าเวลาคนเข้ามาในเว็บเราแล้วเนี่ยโหลดช้าโหลดเร็วยังไงนะคะสามารถแสดงผลในมือถือได้อย่างเต็มประสิทธิภาพหรือเปล่ามาจาก3ปัจจัยนี้เลยค่ะ
อืม อืม อื ม อ๋อ ก็คือเริ่มต้นที่6คะแนน แต่ถ้าสมมติก้อยทำ3ปัจจัยนี้ดี
ใช่
มันก็จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องใช่ค่ะ
อ๋อ ก้อยตื่นเต้นละ อยากจะรู้ว่าก้อยได้กี่คะแนนนะต้องก้อยเข้าไปดูยังไงนะคะคุณมิ้น
ค่ะ ง่ายมากเลยนะคะก็คือเลือกแคมเปญที่เราต้องการดูนะคะ
ค่ะ อืม
ในแถบคำหลักเนาะจะมีคอลัมน์อยู่ที่เขียนว่าสถานะนะคะถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยจะเจอในคำหลักนั้นๆเลยว่าเราได้คะแนนคุณภาพเท่าไหร่แล้วก็จะมีบอกด้วยนะคะว่าข้อไหนเราได้ดีข้อไหนได้ไม่ดีก็จะได้ปรับปรุงแก้ไขกันได้ตรงประเด็นเลยด้วย
อืม อืม ค่ะ อืม อืม โอ้ดีมากเลยค่ะคุณมิ้นนะคะ
ค่ะ
ยังไงเนี่ยเราสองคนเนอะขอเชิญชวนนะคะลองเข้าไปเช็คดูนิดหนึ่งว่าคำหลักของเราได้คะแนนคุณภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีคำถามข้อสงสัยยังไง ก็คือแชทกลับเข้ามาคุยกับเราได้
อืม
หรือว่าทิ้งไว้ที่กล่องข้อความด้านล่างได้ ยังไงเราติดตามกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ ขอบคุณมากที่รับชมในวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ